โอเคนะครับ ผมผุดมาจากน้ำแล้ว เราจะไปตามหามาร์คเกอร์ ไม่ใช่นี้นะครับ ไม่ใช่นี้ ไหนเนี่ย ไม่น่าปรับตรงนี้เลย โห เลื่อนเร็วมาก เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวไหนนะ ไอ้จริงๆเลย ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ โอเคครับ เราเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกก็เรามาที่โซนทุ่งหญ้านะครับ โซนทุ่งหญ้า ไม่ต้องไปหรอก ซอมบี้ น่ากลัว ให้เรากระโดดขึ้นนะครับ แล้วเราไปตรงท่อนี้นะครับ ท่อยาวๆนะครับ กูลืมทำเควส อ๋อ ไม่ใช่ทำเควส ไอ้เหี้ย แม่งก็เพิ่งสังเกต โอ้ อยู่นี่นี่เอง ไหนคนพาหายังโง่เลย เจอแล้ว เจอแล้ว เย่ พอเจอแล้วต้องทำไงอะครับ ปิดคลิปสิครับ บ๊ายบาย ผมไม่ใช่เกย์นะ